ก็วันนี้ก็
มานอน
ครับ วันนี้จะมาไปภาษาอีกแล้วนะฮะก็
นอนเลยลูกนอนกับพี่มิ้วต้นกล้า
ไม่มีอะไรมากนะฮะ นี่นะฮะ
เร็ว
เป็นหน้าจอของเราเองนะฮะแล้วก็จะมาแปลภาษานะครับ มา
นอนเลยลูกนอนนอน
มาแปลกันนะฮะมาเลยมา โอเค เอ้าอะไรเนี่ยเอ้ยสวัสดี
ต้นกล้านอนดีๆ ขึ้นมานอนตรงนี้เดียวเร็ว นอนดีๆไหม นอนดีๆขึ้นมานอนนี้
สวัสดีจ้า คุณคือใครน่ะ เอาใหม่นะเอาใหม่ โอเคนี่ไง มันแย่นะฮะ ก็เริ่มใหม่
เรา
เฮ้
กินหน่อยลักเดียว น้ำเหรอลูกเออเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ไป เอาลองกินน้ำ
เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย
กดนม
อ่ะฮะก็มา
ไม่เห็นกดนมน้อง
ฮะสวัสดี
ต้นกล้าไปไหน มิ้วเห็นกดนมต้นกล้าปะ เฮ้ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดู
มันกำลังเจอเห็ด
แมทปอเต้
อ่า สวัสดี
มิ้วช่วยดูนะเล่นหน่อยแล้วขวดนมน้องหายไปไหน
Hello.
มิ้ว
ฮัลโหล
ขวดนมน้องหายไปไหน
ไม่รู้
กล้าเด็กขวดนมลูกอ่ะนะ
สวัสดี
อันยองอาเซโย เราก็จะมาเปลี่ยนจากเอ่อ
มิ้วมิ้ว
หืม นะฮะ เราก็จะมาพักช่วงหนึ่งนะฮะแบบหนึ่งนะครับ มากันต่อเลยนะคะคือเมื่อกี้เนี่ยกำลังหาภาษาอยู่นะฮะก็มาเริ่มกันต่อเลย คุณคือใคร
Who are you?
อ่ะช่วยมาดูดูดู อาจจะ นี่คือพูดมัวๆนะฮะไม่มีอะไรพูดนะครับ อืม มา เฮ้ เฮ้เจอกันอีกแล้วนะ แค่ฉันกับนายน่าขำเนาะ ด้วยบัสเตอร์กับนายเรืองแสงงี่เง่านั่น นายน่าจะเตรียมตัวนะ เพราะต่อไปจะเป็นวาระสุดท้าย เพียงก้าวเดียวก็ได้เวลา ไม่ใช่ละ มาฟังอ่ะ มา เดินกลับไปไอ้หนูไม่งานตาย เธอนั้นได้นำแหกเข้ามาซึ่งเธอเธอในกลไก เธอกลัวใช่ไหม ฉันคาเดเซลไม่ใจ พอเด็กอย่างเธอนั้นได้ใจ เรียกมาว่าฉันนั้นไม่มีหัวใจมันเลยสิฉันจะล้างใจเธอไป ไม่เลยสิไอแฮกเกอร์สกปรกเกิดสิ่งใดฉันจะนำนายกลับมาแต่ไม่ว่าตัวฉันนั้นคงจะต้องอ่อนล้า มามาลองทำแบบนี้ในก็คงรู้ เฮ้เจอกันอีกแล้วนะ แค่ฉันกับนาย น่าขำเนาะ ด้วยบัสเตอร์กับนายเรืองแสงงี่เง่านั่น นายน่าจะเตรียมตัวนะ เพราะต่อไปจะเป็นวาระสุดท้าย ทำไมมันไม่ตอบวะ ครับ คือ
Why is it not?
เออว่ะ
Yes, you.
สวัสดีครับ วันนี้
Hi, hi.
ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมอาตอมปากร เอาใหม่นะฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมอาตอมปากร พูดย้ำๆเพราะไม่มีคนรู้จักมึงแน่นอน อีตุ๊ดนี่เป็นใคร เหมือนสมองปัญญาอ่อน คลิปทีวีเยอะจริงๆ มึงก็มีไม่กี่ตอน วันนี้เราจะมาเล่นคนเดียว อุ้ยเล่นคนเดียว เพราะมึงไม่มีเพื่อนไง มึงก็เลยเล่นคนเดียว อัดคนเดียว ถ่ายคนเดียว อัพโหลด โอเคครับ แค่นี้แหละ เออ ทำไมมันไม่ตอบวะ ทำไมมันไม่ตอบวะ <laughs> ทำไมวะ
Why do not you reply?
What the fuck? What? <laughs> What? What? โคตรฮา นะฮะ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ขอโทษนะครับ ที่มีคำหยาบไปหน่อยนะครับ ก็เนี่ยผมก็ เราเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ จะเรียกว่าผมทำไม ฮะ เนาะ เออ ก็ผม เออ ผมอีกแล้ว ก็เราเนี่ย ครับ อันยองอาเซโย
Hello.
โซปอม ซอปอมนะฮะ ทำไมไม่ตอบ ทำไมมันไม่ตอบ
Why not answer?
กูไม่ได้ถามมึง กูไม่ได้ถามมึง ไอ้บ้า ไม่รู้ทำอะไร ครับ
I do not know what to do.
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดติดตามของเรานะครับ ก็ เออเราจะมีภาคต่อนะครับ ก็เราจะทำต่อนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมทำนั้นด้วยนะครับ บ๊ายบาย